บอสให้มีนาไลฟ์ด้วย หมายถึงอะไรให้มีนาไลฟ์ด้วย เต้นต่อต่อแล้วล้อกันฉ่ำบอสยิ้มใหญ่เลย เพื่อนทั้งก่อน หมายถึงอะไร บอสจะไลฟ์ด้วยฮ่าจริงเหรอ มีนาบอสบอกให้ขึ้นไลฟ์ไปหน่อย ตื่นเต้นแล้ว บอสณวัฒน์ไม่ได้ไลฟ์อยู่ เราจะไลฟ์กับเขาได้ไง ขอบอส บอสไลฟ์ไม่เห็นนะ หรือเราไม่ได้ฟอร์บอสณวัฒน์วะ ตายแล้ว เป็นไปได้ปะ เราต้องฟอร์ดิ เราต้องฟอร์ดิ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นว่าบอสไลฟ์อยู่ ทำไมมันไม่ขึ้นว่าบอสไลฟ์อยู่ ทั้งบอสเอ้ยไม่ขึ้นทั้งคู่เลยอะเกิดอะไรขึ้น อ๋อของอุ้มขึ้นแต่ของบอสไม่ขึ้น ได้ไงอะ ลงแล้วปะเออ ลงแล้วเปล่า เพราะมันไม่ขึ้นเลย คราวที่แล้วยังขึ้น เออ ลงแล้ว ลงแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ บอสให้ไลฟ์ด้วย คือมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่วันนี้บอสณวัฒน์ได้ให้ของขวัญวันเกิดหนูแล้วนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ <laughs> วันนี้ที่ไปทำภารกิจมาต่อช่วงเช้า บอกมาแล้ว อะไรอะบอสไลฟ์ใหม่แล้วนะ บอสจะอวยพรหรือเปล่า ตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ต้องไลฟ์กับบอสอะแอบเก่งไงไม่รู้อะ หนูต้องขอบอสไปใช่ไหมอะตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้อะ เอาไงดี ทำใจก่อน <laughs> อืมตื่นเต้นนะคะ เชิญไปละ บอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นไงมั่งทำอะไรอยู่ได้กี่ออเดอร์แล้ว
อืม <laughs> นี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านเองค่ะบอส
อืม
แล้วก็
วันนี้เป็นไง ไปไหนต่อจากช่องวัน
จากช่องวันแล้วก็ไปตรงโปรเจกต์วันเกิดที่แฟนคลับจัดไว้ให้ค่ะ
อ๋อ
เขารอให้ของขวัญวันเกิด
อืม
แล้วก็ไปเจอ
ได้ข่าวได้ข่าวได้อะไรอ่ะ โรเล็กเหรอ
รถเหล็กกับรถ
บ้าบอคอแตกใครจะให้รถรถอะไร
เขาดาวให้ดาวให้ห้าแสน
อุ้ยแรงอ่ะ รถอะไร
ดีตกใจเลยอ่ะไม่ตอนแรกหนูคิดในใจว่าเรื่องจริงปะเนี่ยไม่อยากเชื่อ
ใครทำคอนเทนต์หรือเปล่าช่วงนี้ยิ่งมีคนชอบทำคอนเทนต์แปลกๆกับมิสแกรนด์อยู่ค่าตัว <laughs> อะไรบ้างแปลก
อ๋อให้
ๆให้จริงนะ
จริงจริงจริงเขาให้ค่ะนี่ใส่อยู่และรถจองไปแล้วเดี๋ยวน่าจะออกน่าจะได้ประมาณอีกเดือนกว่าๆค่ะ
อืม ให้ห้าแสนแล้วไปผ่อนเอา
ใช่เพราะว่าหนูอาจจะออกรถอยู่แล้วแล้วเขารู้เขาก็เลยจะดาวให้
ก็ยังดีนะ อืมหืม ไฮโซอ่ะ
บอสเป็นไงบ้างคะไทยแลนด์
ก็ตามสภาพที่เห็นนะก็สนุกทุกวันเก่งเก่งแต่งหน้าทำผมเก่ง performance เก่ง อืมสนุกดีสนุกดีแต่ว่าทีมงานก็หนักงานเหนื่อยมากแล้วก็งานหินแล้วก็งานแน่นทุกวันนี่กลับเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากแล้วก็ ฝนมันตกหนักมันจะไม่สบายกันไงก็ก็เลยต้องหาอะไรกินนิดนึงเดี๋ยวจะกินยาเดี๋ยวมันปวดท้อง
แต่หนูเห็นฝนตกฝนตก
อืม
ตอนรอบว่ายน้
ไม่ใช่ตก ไม่ใช่ตกไม่ใช่ตกธรรมดานะตกชนิดที่เรียกว่าพังพินาศสันตโล
ำโอ้โห
พายุเข้าอืมพายุเข้าแล้วก็เข้านานนะดูพยากรณ์อากาศอีกหลายวันเลยอะ
เดี๋ยวหนูตามไปดูค่ะรอบ final
อืมอืมอืม
จะตามไปเชียร์เพราะว่า
มาวันไหนกันน่ะยังไม่ได้คุยกับใครเลย
หนูไปยี่สิบสี่ค่ะเพราะว่ายี่สิบสามต้องไปมิสแกรนด์จันทบุรีอ่ะบอส
อืมยี่สิบสี่ก็เกาะไฟเดียวกับพี่ฟ้ามาดิ
ได้ได้ค่ะ
มันมีไฟพี่ฟ้าชาลอตสแน็ค เกตอะไรเงี้ยรวมๆกันมาให้หมดเออเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยให้ ได้
วันนี้ไปเอ้ยพูดไม่พูดได้หรือเปล่า
พูดได้พูดได้ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ก็ไปออดิชั่นมาก็รู้อยู่แล้วก็คุยก็พี่ก็คุยอยู่กับผู้ใหญ่ตอนที่หนูอยู่อ่ะอืม
อืม ผ่านไปได้ด้วยดีทำเต็มที่ค่ะ
ผู้ใหญ่ชมผู้ใหญ่ชม
จริงเหรอ
มี message ชมมาจริงๆไม่โกหก
รอรออันนี้เป็นของขวัญวันเกิดอีกชิ้นที่รอฟังข่าวดี
ไม่ ไม่น่ายาก
โอเค
อืม ไม่น่ายากหรอก ระดับแกนะต้องไม่ต้องไม่พลาดเลย
แน่นอนเรามีความสามารถอยู่แล้ว
อุ้ย แต่ว่า แต่ว่า ไอ้ ไอ้เรื่องที่พี่อยากได้อ่ะ
อืม
นั่นน่ะคงได้แต่พี่ชอบอืมอยากให้อันนั้นแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เล่นแบบยาวมากแต่ว่าชอบอืม
อืม
อันแรกอ่ะอืม
แต่แคสไปสองอันนะคะบอสวันนี้
รู้รู้แล้วอันแรกอืม
อันแรกคืออันที่บอสชอบ
อืม อันที่ชอบอันที่
อืม
อันที่มี มีอยู่แล้วอ่ะอืม
อืมอืมอืม
ก็รู้อยู่อืม
โอเค
มีมีมีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วอ่ะ อีกอันนึงนั่นโปรเจกต์ใหม่อืม ยังยังไม่เปิดอืม กำลัง
อันนี้
แต่เขาก็
กิจกรรมในกองบอสวันนี้จบแล้วเหรอคะ
จบจบเกือบตายเนี่ยก็ Best Voice Award ไงไปดู
ร้องเพลง
จบตอนสี่ทุ่มแล้วก็ฝนตกหนีไปเลยมันนี่ก็กินก่อนกินยาเดี๋ยวอาบน้ำแล้วแล้วพรุ่งนี้แฟชั่นโชว์ น้องๆตื่นตีห้าแต่งหน้าทำผมอ่ะพรุ่งนี้
ก็คือเขาแต่งอุ้มก็คือแต่งหน้าเองพอมีรอบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ก็แต่งหน้าเองเหรอคะบอส
อืมไม่มีใครแตะเลยอืมอุ้มเขาจะไม่มีใครแตะหน้าเขาเลย
แต่คนชมนะบอกว่าสวยกว่าช่างแต่ง
เขาถนัดหน้าเขามากกว่าอืมเพราะว่าช่างเนี่ยเขาก็จะแต่งแบบทั่วๆไปก็คือเน้นเข้มเน้นอะไรเขาก็อาจจะแบบไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละคน สีสีเครื่องสำอางอะไรแต่เขาก็แค่แต่งดีแต่ว่าส่วนมากแล้วมืออาชีพอะจะไม่ให้ช่างแตะเลย
อืม
อืม เกินครึ่งช่างไม่เคยเห็นอืม ไม่เคยลงไปหาช่าง เกินครึ่งเกินค่อนด้วยซ้ำพี่ว่าประมาณสักสี่สิบคนนะไม่ลงไปแตะเลย
อืมอ๋อแต่มีช่างอยู่
มีช่างอยู่ในห้อง convention เล็กๆใช้ service ได้ อ่าแต่ก็จะมีบางประเทศที่แบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่งหน้าแล้วก็แบบมาแบบมา enjoy อะไรเงี้ยเขาก็อยากใช้ช่างก็มีช่างให้อยู่ แต่คนที่แบบฟาดจะเอาตำแหน่งอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยยอมอืมเขาก็จะแบบ
กลัวโดนแกล้ง
<laughs> ไม่หรอกกลัวไม่มั่นใจแล้วรื้อไม่ทันแก้ไม่ทัน
อืม
อืมเขารื้อไม่ทันเขาแก้ไม่ทันเขาจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเขาเอาช็อตเดียวให้จบเลย
นี่แฟนคลับเขาแซวหนูกันใหญ่เลยบอกหนูเกรง
ก็ไปเก่งเรื่องอะไร รวยจะตายได้ทั้งนาฬิกาได้ทั้งเงินดาวน์รถอีกห้าแสนและยังได้จะมีโปรเจกต์งานการมากมาย มันเก่งเกินอะไร
เฮงเฮงเฮงปีนี้ต้องเป็นปีที่เฮงของหนูแน่
ก็รอไปนิดนึงก็น่าจะดีเพราะวันนี้พยายามส่ง
ๆหรอ
น้องๆไปเพิ่มนิดนึงเพราะว่ามีหลายโปรเจกต์ไงแล้วก็ได้รับคำชมมาผู้ใหญ่บอกว่า เรียบร้อยหมดแล้วเก่งมากทุกคน โอเคแล้วก็บลาบลาบลาก็ว่ากันไป ได้เขาบอกว่าจะได้ iPhone สิบห้า อีกจริงเหรอเนี่ยมีคนเขียน
นี่ไงได้มาแล้วค่ะบอสอยู่ตรงนี้
อะไรวะเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนั้น อุ้ยตายแล้ว โอ้ <coughs> อย่าลืมขอบคุณแฟนคลับก็ด้วยลงโพสต์ลงสตอรี่
ได้ค่ะ
เยอะๆครับ
ขอบคุณนั่งไลฟ์ขอบคุณอยู่เลยแล้วก็โพสต์ไอจีไปแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฝากขายของต่อแล้วกันเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเนี่ย เอาเสื้ออิงลอด
อ่า
อี แอล แล้วก็หมวก อี แอล มีอยู่ไม่เยอะถ้าเกิดใครซื้อวันนี้ เสื้อเสื้อกับหมวกจะส่งได้วันอังคารเพราะว่าจะมีลายเซ็นอิงฟ้าชาลอตทั้งสองคนเสื้อจะเซ็นด้านหลังตรงนี้ทั้งสองคนและหมวกจะเซ็นข้างหมวก นะอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายก็เลยให้ลายเซ็น บอกกับอิงฟ้าชาลอตแล้วว่าช่วยเซ็นให้หน่อย ช่วยขายให้หมดหน่อยในสต็อก
ได้ค่ะเดี๋ยวขายเลย
นะแล้วก็ แล้วก็เต้าหู้อะไรวะเต้าหู้สักอย่างหนึ่งเขาลดให้เหลือร้อยแปดสิบเก้าบาทมีอยู่ประมาณร้อยอันขายให้หมดไป
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ทำแล้วมันเป็นเต้าหู้เจเต้าหู้เจ อร่อยดี snack เจ
หนูชิมแล้ววันนั้นอร่อยอร่อยค่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขาย
โอเค นั่นแหละมันเหลืออยู่ร้อยกว่าอันเขาเพิ่งทำมาเพิ่มเออแล้วก็เลยไม่มีใครดึงขึ้นมาขาย ได้ลายเซ็นทุกตัวนะแล้วได้ลายเซ็นที่หมวกด้วยทุกอันนะ เซ็นสองคน
อืม
ฝากขายด้วยนะ
ได้ค่ะบอส
จะได้ไปพักก่อนไปเซ้งกิจการไปเลยรีบขายไปรอฟังข่าวดี
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะคะบอส
ครับ Good night.